ระหว่างรอซ้อมอีกรอบนะครับ เราพาไปดู ECU Shop ก่อนนะเมื่อกี้หาเจอแล้วนะ
เดี๋ยวตกใจ อินเตอร์คอมดัง
เอาแต่ของดังเนี่ย
โอ้โห
พอพ้นเขตดังปั๊บเลย
เมื่อกี้เล่นเหงื่อแตกเลย
<laughs> วิ่งกันมา
ทีมโดรนครับทีมโดรนครับ
<laughs> ไป นี่ ที่เรามาดูครับนี่ EG 3 ประตู นี่ EV เป็นไงเรา
อันนี้ Civic 3 ประตูนะครับ
อย่างเฟี้ยว
จาก ECU Shop
นี่ครับงานเนียนมากนี่นะแท่นเครื่อง 5 Sport แล้วสายไฟเก็บบลูทูธหมดเลย เนียนเนียนเนียนสุดๆนี่
แนะนำดูเนี่ยดูตะเข็บในการเชื่อมนะครับ ชอบมากๆเลยตรงเนี้ยดีมาก
นี่240แรงม้านะครับ600นิวตันเมตร
มีตำหนินิดนึงนะตรงนี้ถลอกนะครับ
อ๋อตลอดศอกเลย
ยังไม่ผ่านนะยังเป็นผมผมไม่รับรถนะตรงนี้ถลอก
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีครับหมดเมื่อกี้โทรถามแล้วหมดนะ
หมด รถหมด
ตังในบัญชีครับหมด
เอ้ยเฉียบเล่นเนี่ยไม่เล่นไม่ได้ครับต้องเล่นนะ มาดูข้างในรถ แบตเตอรี่ อ่ะอันนี้คันเกียร์ ครับคันเกียร์ นี่อะไรครับข้างหลังเนี่ย อ๋อนี่ตัว BMS นะครับตัว BMS นะครับให้ดู BMS นี่ BMS นะครับ10 102 เซลล์380 โวลต์ 1,000 แอมป์ได้100 แอมป์ มีสวทชด้วย ผมพยายามก้มดูแบต ข้างล่างมีเปล่า นะครับแบต อยู่ตรงไหนเอ่ย ครับก็สวยดีนะครับ แบตเตอรี่น่าจะอยู่ข้างในนี่แหละ น่าอยู่ข้างล่างแบตเตอรี่ข้างหลังเนี่ยว่านะครับ นี่เขามีไดอะแกรมให้ดูนะครับเห็นป่ะ มีพัดลมอ่ะ3มอเตอร์
นะครับจากมอเตอร์
อันนี้ BMS ที่เราดูเมื่อกี้102 เซลล์
ตัวแปลงครับ กระจายไฟมาที่ตัวกล่องควบคุมนะครับนะฮะอันนี้ก็สามารถเรียกรถบัสได้นะครับสามารถเรียกรถบัสได้ทั้งหมด4คันนะ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
CAN bus เอ้ยใช่ที่ไหนหรอ แบตเตอรี่อยู่ใต้เบาะหลังแหละที่เราดูกันนะครับ
เซ็นเซอร์คลัตช์เบรกนะครับแล้วก็คันเร่ง
นี่ก็มี
ABS
ให้ดูนะครับ สิ่งน่าจะพัฒนาร่วมกับสวทชนะครับกับ ECU Shop นะฮะ
ระบบแอร์ ปั๊มน้ำ
Air Condition
water pump water pump ยังต้องมี
อ๋อ เมื่อกี้เราไม่เห็นแอร์มาดูแอร์ดิ
ก็ water pump ก็น่าจะหล่อ
ใช่รอคำ
มอเตอร์นะไม่ให้มันร้อนนะ
มอเตอร์ แต่เห็นต้องมีคอมแอร์
นี่ไงเนี่ย Air Condition System เป็นระบบ
Air Condition System อยู่ตรงนี้เหรอ
ควบคุมอันนี้มันตัวควบคุมแอร์
ควบคุมแอร์ นี่แถมกับ หยอดอยู่ข้างๆกัน ไฟฟ้าเหมือนกันเห็นไหม เสียบปลั๊ก ครับนี่ เฟืองกันอย่างนี้ ด้านข้างนี่แหละ
ไฮบริด CB 250
CB 250อ่ะ ดูดิ
CBR 250R เป็นไฮบริดนะครับ
เห็นไหมเครื่องมันมีแล้วเป็นไฟฟ้าหมดเลย ครับ อันนี้ก็ไฟฟ้าเหมือนกันแต่นี่มีเครื่องอยู่อ่ะ
มีอันนี้เป็นไฮบริด
อ๋ออันนี้ไฮบริด อันนี้100เลยคันนี้100เครื่องหายไปแล้ว เฟี้ยวดิ